อาจจะเป็นโคตรไอ้เคียมเลยนะนะ
สายไม่ได้
ไอ้เมฆเมฆโอ้ มันแน่
โอ้แล้วมึงจะอยู่นิ่งๆหาพ่อมึงไงไอสัตว์กูกลางโลกแล้วแม่งฉลาดแล้วนะไอ้เหี้ย เหี้ยนี่มันฉลาดวะ อ๋อกูได้ละฉลามยักษ์ไอ้เหี้ย โอ้นี่คนละตัวกู
จระเข้วิ่งไล่งับไอ้เหี้ยเมฆกันเถอะ ไอ้ skill หนึ่งของ archer นี่แม่งต้องยิงไกลๆแบบ
นายเป็นกลายเป็นไดโนเสาร์แน่
ตายซะ
เลือดเลย เพิ่ม def การ damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถึงบอสแล้ว ใกล้ถึงนะ มึงชอบใช้ไม่หลายที่แน่มึงไม่มีปากโกเลย
ใช่ นี่แหละด่านในป่าสัตว์เพราะกูเกลียดปลากรวยเหี้ย
งั้นไปไม่ได้ด่านที่แล้วกัน
ไอ้เหี้ยละ น่าจะห้องบอลแล้วมั้งน่ะ
ยังยังยัง ไปเครื่องพลังอย่างฉันออกได้ครับเลยเหรอแน่นอน
ในจอผมโคตรจะเฟี้ยว ข้างนอกผมกินข้าวเหนียว
ได้ถึงแล้ว หรือเปล่ายังยังยัง
ไม่ต้องตกใจถ้าหากทั้งที่ทั้งหาว
ปากกูอะ
พอฟอเรนติโนมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้โคตรโคตรปากกูอะ
ไฮดิงดิ <laughs> ไอ้เหี้ยล่วงเฉยเลยไอ้สัตว์เลย
ขายนี้ได้ลาวิน
เหมือนกูกำลังเบียวเลย
ขายนี่มึงได้ลาวินไม่เฮียมึงรอขายนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพิ่งรู้ว่ามันก็เป็นปากอะไรแท้ไม่มีซะละ
เอออ๊ะ
กูเชื่อว่ามึงไม่เก่งกูเชื่อละกูเชื่อละกูกูเชื่อละกูเชื่อละ
ไอ้สัตว์ รอกูก่อนเถอะ
ระวังหินที่ลอยมาจากน้ำนั่นเลย
ต้องระวังหินพวกยี่นี่ด้วยเหรอ
เออมันผลักได้
เอ้า
เป็นไร
ฮึบอืม อะจึ๊บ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 คิดเก้า
ดี พี เอส กูอยู่ไหน ดี พี เอส
เมฆ ไอ้เมฆพาพี่ไปที
เกี่ยวไหมกูที
โอ้ ว้าว
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย อืม
เฮ้ยโอเคแล้วทำไมทำไมมึงชอบพลาด
ทำไม
ไม่มีทางของหรอก
ดูภาพแบบที่กูเล่นเนี่ยดูดิดูดิ
คล้ายๆกันนะ
ไม่ใช่ใช่
เดี๋ยวเวลาตบบอส
ปอฟอเรนติโนมาแล้วทำไมมึงถึงผ่านมาตรงนี้ได้วะ
โอ้ฮะ
ทำไมเราถึงผ่านมาตรงนี้ได้
กูเก่ง
โอเคเมฆมึงน่าจะสะกดว่าสั่นตัวนิดนึงนะ เมฆไม่ขายของโง่ๆทิ้งบ้างวะพวกของม่วงอ่ะ
กูขายตลอดหน้าแต่แค่ไอ้ที่นี้ไว้ทำสกิลเฉย
โอ้
หายดิ่งดิ่งหายดาว มึงรู้ป่ะเดี๋ยวนี้เขามีเพลงเลียวม้าแล้วนะกูเห็นอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
ไม่เป็นไรกูไม่
มีเพลงเลียวม้าแล้วด้วยนะเว้ยไม่ใช่มีแต่ฟลอเรนติโน
ไม่อยากอีกเล่นที่ไหน
ไซโป้ง
ได้เวลาห้องบอส บอส ฮะโคตรสบาย
ฮะ มึงเนี่ยนะโคตรสลาม
มึงยิงไปไหนอ่ะ อาตีมึงไปไหนกูเห็นนะเว้ย
เฮ้ยก็ลงมันนั่นแหละ
ไม่เห็นต้องบอกเลยครับ โอเคกูแก้แล้วทำไมมันเก่ง ไม่เคยไม่เคยเจอไอ้ที่มันลาวาไปเลย อย่าประมาทข้ามากเกินไปไหนหนู เพราะข้าคือพาลาดินในตำนาน มาแค่ไหนไม่รู้ แต่กูไม่อยากอะไรที่จริงวะ เอ้ยได้ยินเล่นพิษ
โอ้โหโว้โว้โว้เกือบ
โอ้เหี้ยละ ท่าคุณคุณนั่นเราอะเหมือนในสลามมันเป๊ะเลยวะ
เอาแล้วนะเมฆ
อะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้องแดดออก
ล้างพิษ ท้อนกับท้อนดำเมจ
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ท้อนดำเมจ ท้อนดำเมจ โอ้ฟัก ได้จริงกันเล่นพิษดิวะ
ดอกสุดท้ายกูให้มึง
ลำแสงเอ็กเตอร์ ล้างพิษ
โอ้กูได้ achievement อะไรไม่รู้แม่งเขียนว่าเบอร์แปด
มันผ่านโวแปดไง เจนโวแปดครบแล้ว
ของม่วง